สวัสดีครับ เดี๋ยวเราเฉลยแบบฝึกหัดที่ สามจุดสี่ กันนะครับ แบบฝึกหัดที่ สามจุดสี่ จะเกี่ยวข้องกับสมบัติของสารประกอบไอออนิกนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะพูดถึงสมบัติด้านการละลายน้ำเป็นหลักนะครับ โจทย์ข้อที่ หนึ่ง เราได้สารประกอบมา สอง ตัวคือลิเธียมโบรไมด์กับโพแทสเซียมโบรไมด์นะครับ เอาไปละลายน้ำแล้วตรวจสอบอุณหภูมิของน้ำก่อนละลายและอุณหภูมิของสารละลายเมื่อละลายแล้วนะครับเขาถามว่าในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง การละลายน้ำของสารทั้งสองเป็นการละลายประเภทใดนะครับ เพราะฉะนั้นเราตอบแยกตัวอ่ะตัวที่หนึ่งก่อน จากข้อมูลการละลายจะพบว่าอุณหภูมิของน้ำจาก ยี่สิบแปด นะครับ กลายเป็นสารละลายเป็น สามสิบสาม แสดงว่าอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นก็เท่ากับว่าสารละลายจะร้อนขึ้นนะครับ การละลายน้ำที่ทำให้อุณหภูมิของน้ำสูงขึ้น หรือทำให้สารละลายร้อนขึ้นนั้นก็คือเป็นการละลายประเภทคายพลังงานครับจำง่ายๆว่าถ้าคายความร้อนหรือคายพลังงานก็จะรู้สึกร้อนนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีของโพแทสเซียมโบรไมด์เนี่ยจะพบว่าตอนแรกอุณหภูมิ ยี่สิบแปด ถูกไหมครับ เมื่อละลายแล้วอุณหภูมิลดลงนะครับ ลดลงเป็น ยี่สิบสี่ แสดงว่าสารละลายก็จะเย็นลง ดังนั้นการละลายน้ำแล้วทำให้เรารู้สึกเย็น ก็จะเป็นการละลายประเภทดูดพลังงาน หรือดูดความร้อนนั่นเองนะครับ และการละลายประเภทดูดหรือคายก็สามารถไปตอบได้ต่อว่าสารใดมีพลังงานอะไรมากกว่ากันนะครับ ในที่นี้ข้อ สองจุดหนึ่ง บอกว่าพลังงานแลคทิสมากกว่าไฮเดรชัน ปกติแลคทิสเราจะแทนด้วย อี หนึ่ง นะครับ ซึ่งพลังงานแลคทิสในเรื่องของการละลายเป็นกระบวนการดูดพลังงานนะครับ ส่วนไฮเดรชันเรามักจะแทนด้วย อี สอง ก็จะเป็นกระบวนการคายพลังงานหรือติดลบ ข้อนี้เขาบอกว่าแลคทิสมากกว่าไฮเดรชันก็เท่ากับว่าบวกมากกว่าลบนั่นเอง ดังนั้นเมื่อเราไปหาค่า E รวม หรือที่เรียกว่าพลังงานการละลาย มันก็จะมีค่าเป็นบวกด้วยนะครับ การที่มีค่าเป็นบวกก็แสดงว่าตอบได้ว่าเป็นกระบวนการดูดพลังงานนั่นเองครับ อันนี้ก็จึงตอบว่าเป็นการดูดพลังงาน เพราะเหตุใด เพราะว่า อี หนึ่ง จะมีค่ามากกว่า อี สอง นะครับ เนื่องจากละลายน้ำแล้วเรารู้สึกว่ามันเย็น หรืออุณหภูมิของน้ำมันลดลงนั่นเองครับ ถัดไปโจทย์ข้อที่สองนะครับ ให้กราฟของการละลายมาโดยค่าแกน y เนี่ยเป็นสภาพละลายได้นะครับ อ่ะเขียนมานี่นะ สภาพละลายได้ ส่วนแกน x เนี่ยเป็นค่าอุณหภูมิ นะครับ โดยเราพบว่าการละลายน้ำประเภทดูดและคายพลังงานเนี่ยก็จะทำให้สภาพการละลายที่ได้มีค่าต่างกัน กล่าวคือ ถ้าการละลายน้ำประเภทไหนเป็นการดูดพลังงานนะครับ เราจะพบว่าสภาพการละลายนั้น มันจะแปรผันตรงกับอุณหภูมิ ครับ หมายความว่าเมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิมากขึ้นการละลายจะละลายได้ดีขึ้นนะครับ การละลายประเภทนั้นเป็นการละลายประเภทดูดพลังงาน แต่ในทางตรงข้าม ถ้าการละลายนั้นเป็นประเภทคายพลังงาน ก็แสดงว่าสภาพละลายเนี่ย จะแปรผกผัน กับอุณหภูมิครับ หมายความว่าที่อุณหภูมิสูงจะละลายได้น้อยแทนครับ อุณหภูมิต่ำจะละลายได้ ได้มากแทนนะครับ กลับกัน ทีนี้คำถามข้อ สองจุดหนึ่ง ถามว่าการละลายน้ำของสารใด เป็นการดูดความร้อน นะครับ ก็สังเกตได้ว่าค่าสภาพละลายกับอุณหภูมิต้องแปรผันตรง แสดงว่าอุณหภูมิเป็นแกน x ถ้าแกน x มากขึ้น ค่าแกน y ก็ต้องมากขึ้นด้วย ดังนั้นลักษณะกราฟก็จะเป็นกราฟที่เฉียงขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นในกราฟก็ตอบได้ว่าเป็นทั้งสาร A สาร B แล้วก็ สาร C ตามลำดับ ในข้อ สองจุดสอง ถามต่อว่าการละลายน้ำประเภทใดเป็นกระบวนการคายความร้อน ถ้าคายเนี่ยสภาพการละลายจะแปรผกผัน กับอุณหภูมิ หมายความว่าเมื่อคุณเพิ่มอุณหภูมิเพิ่มขึ้น การละลายมันจะละลายได้น้อยลงครับ ดังนั้นกราฟมันจะลงมาแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นตามกราฟที่ให้มาก็จะเป็นสาร D นั่นเองนะครับ ที่ลักษณะกราฟมันลงมา ถัดมาข้อ สองจุดสาม ถามว่าสารใดมีพลังงานแลคทิสก็คือ อี หนึ่ง มากกว่าไฮเดรชัน เหมือนกับที่เราเคยทำไปในข้อที่หนึ่งแล้วนะครับ ถ้า อี หนึ่ง มากกว่า อี สอง ก็แสดงว่ามันดูด ก็จะตอบว่าสารในข้อที่ สองจุดหนึ่ง ก็คือ เอ บี ซี นั่นเอง ถัดมาข้อ สองจุดสี่ สารใดละลายน้ำและอุณหภูมิสูงขึ้น นะครับ ถ้าละลายน้ำและอุณหภูมิสูงขึ้นก็แสดงว่าค่า อี หนึ่ง มันจะน้อยกว่า อี สอง ครับ หรือเป็นการละลายประเภทคายพลังงานนั่นเอง หรืออุณหภูมิของสารละลายสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่าเป็นสารดี ครับนั่นคือโจทย์ในข้อที่สอง ครับถัดมาโจทย์ในข้อที่สามของเราครับ เขาให้เราเขียนแผนภาพนะครับ แสดงการเปลี่ยนแปลงพลังงาน นะครับแล้วก็ ตอบว่าการละลายน้ำประเภทนั้นดูดหรือคายพลังงาน นะครับจริงๆแล้วก่อนที่เราจะเขียนแผนภาพเนี่ยเราควรจะฝึกเขียนสมการให้คล่องก่อน ครับดังนั้นข้อนี้ครูจะไปช้านิดนึง โดยที่ครูจะเขียนสมการที่อธิบายขั้นตอนการละลายน้ำก่อนนะครับเราจะพบว่าการละลายน้ำเนี่ยมีอยู่สองขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งจากที่เคยเป็นผลึกในสถานะของแข็งเนี่ย มันจะแตกตัวเป็นไอออนในสถานะแก๊สก่อน ซึ่งผลึกของเราในที่นี้ก็คือซิลเวอร์ไนเตรต ดังนั้นขั้นที่หนึ่งเนี่ยเราจะต้องเขียนว่าเป็น เอ จี เอ็น โอ สาม ที่อยู่ในสถานะของแข็งครับ แล้วมันแตกตัวเป็นไอออนในสถานะแก๊สนะครับ ดังนั้นจึงแตกตัวให้ไอออนของ เอ จี ก็จะเป็น เอ จี บวก ในสถานะแก๊สนะครับ กับไนเตรตไอออนก็คือ เอ็น โอ สาม ลบ ในสถานะแก๊ส ซึ่งกระบวนการการแตกตัวเป็นไอออนนั้นจะใช้พลังงานไป อี หนึ่ง ก็คือพลังงานแลคทิสนั่นเอง ค่าที่ใช้ก็จะเป็น แปดร้อยยี่สิบสอง กิโลจูล นะครับ เมื่อผลึกเกิดการแตกตัวเป็นไอออนแล้ว ไอออนเหล่านี้จะมีน้ำมาล้อมรอบครับ ดังนั้นให้ลอกไอออนลงมาก่อน เมื่อไอออนเหล่านี้มีน้ำล้อมรอบนะครับ มาครูใส่น้ำไว้บนลูกศร จากแก๊สก็จะเปลี่ยนเป็นสารละลายนะครับ เราก็จะได้ว่าเป็น เอ จี บวก ที่วงเล็บว่าเป็น เอ คิว หรือ aqueous แล้ว นะครับ บวกกับ เอ็น โอ สาม ลบ aqueous นะฮะ พลังงานที่น้ำไปล้อมรอบ เราเรียกว่าพลังงานไฮเดรชันหรือ อี สอง นะครับ ซึ่งก็จะคายพลังงานออกมา จึงใส่เป็นลบเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า กิโลจูล ครับ ข้างบนเติมบวกนิดนึง ดังนั้นเมื่อเราเอาสองขั้นตอนนี้มารวมกัน เราก็จะได้สมการการละลายออกมา ซึ่งก็จะตัด เอ จี บวกในสถานะแก๊ส กับ เอ็น โอ สาม ลบในสถานะแก๊สทิ้งไป จึงเขียนสมการการละลายได้ว่า เอ จี เอ็น โอ สาม ในสถานะของแข็ง นะครับ ละลายน้ำ ก็จะได้เป็น เอ จี บวก aqueous บวกกับ เอ็น โอ สาม ลบ aqueous นะครับ และมีค่า E รวมหรือพลังงานการละลาย ก็จะเป็นเครื่องหมายบวกนะฮะ ยี่สิบสาม กิโลจูล ดังนั้นข้อ สามจุดสอง ตอบได้แล้วนะครับ ว่าการละลายน้ำของซิลเวอร์ไนเตรตดูดหรือคายก็ตอบว่าดูด และดูดเท่าไหร่ก็คือดูด ยี่สิบสาม กิโลจูล เขียนว่าต่อโมลด้วยนะ ก็หมายความว่าเทียบจากสาร หนึ่ง โมล ถ้า สอง โมลก็คูณ สอง เข้าไปครับ นั่นคือข้อ สามจุดสอง ทีนี้เราก็เอาขั้นตอนที่เกิดขึ้นเนี่ยไปเขียนเป็นแผนภาพนะครับ เวลาเขียนแผนภาพเนี่ยครูก็จะเริ่มจากทางซ้ายก่อน ก็คือสารตั้งต้นของเรา ซึ่งในที่นี้ก็คือซิลเวอร์ไนเตรตที่เป็นผลึกนะครับ เอ จี เอ็น โอ สาม ในสถานะของแข็ง แล้วก็ดูแต่ละขั้นที่เกิดขึ้นไปเขียนแผนภาพนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก่อน มันจะต้องแตกตัวเป็นไอออนในสถานะแก๊สถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ดูดพลังงานเข้าไป แล้วก็ขีดข้างบน และสุดท้ายมันก็จะคายพลังงานออกมา เมื่อโมเลกุลของน้ำไปล้อมรอบ แต่จะพบว่าพลังงานที่คายออกมาจะน้อยกว่าที่ดูดเข้าไป ดังนั้นทางขวาเนี่ยระดับมันจะต้องอยู่สูงกว่าทางซ้ายครับ โอเค เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกอ่ะซิลเวอร์ไนเตรตจะต้องแตกตัวเป็นไอออนในสถานะแก๊สก่อน ก็จะต้องได้เป็น เอ จี บวก ในสถานะแก๊สบวกกับ เอ็น โอ สาม ลบ ในสถานะแก๊สนะครับ แล้วก็ดูดพลังงานเข้าไป แปดร้อยยี่สิบสอง กิโลจูล ถัดมาขั้นตอนที่สองต่อนะครับ ก็จะมีโมเลกุลของน้ำไปล้อมรอบ และจะมีการคายพลังงานออกมานะครับ เครื่องหมายเป็นลบ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า กิโลจูล ทำให้เราได้เป็น เอ จี บวก ที่เป็นสารละลายหรือ เอ จี บวก aqueous นะครับ บวกกับ เอ็น โอ สาม ลบ aqueous นั่นเองนะ และมีค่าพลังงานการละลายหรือเป็นค่าสุทธินะครับ ก็คือดูดขึ้นไปเป็น ยี่สิบสาม กิโลจูลนั่นเอง นี่ก็คือแผนภาพแสดงการเปลี่ยนแปลงพลังงานของการละลายน้ำครับ